Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? Slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe.
Zero Report สรุปข่าวแบบคัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณทุกวันโดย AlfaZero สนับสนุนโดย M Lily นวัตกรรม Memory Foam จาก NASA สู่ที่นอนคุณ Global Partner ของ Manchester United สั่งเลย Shopee ร้านชูเกียรติ .พิษ มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาทให้ด้วยนะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Zero Report ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เนื่องจากทีมชุดใหญ่เพิ่งลงสนามไปเมื่อคืนวันพุธ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นวันพักแล้วก็เดินทางกลับนะครับ ดังนั้นจึงไม่ได้มีข่าวสารของชุดใหญ่อะไรมากมาย ผมก็จะเน้นไปที่ของทาง Academy นะครับ วันนี้เพราะว่าทาง เอฟ เอ Youth ครับมีโปรแกรมลงสนามทีนี้เรามาเก็บตกนัดที่บุกไปเสมอทาง แอตเลติโกมานะครับ จากประตูตีเสมอเนี่ยผมได้โพสต์ภาพเป็นภาพ slow motion ไปแล้วนะครับ ในโพสต์นี้สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ พอดูเป็น slow motion จะเห็นเลยว่าจังหวะนี้ทำกันสวยงาม แล้วก็เป็นบอลจังหวะเดียวที่สวยมากนะครับ เริ่มจากการที่แฮร์รี่แม็กควายครับมงเคลียร์มา แล้วก็ มาที่เฟร็ด เฟร็ดมงต่อให้ซานโช ซานโชแตะจังหวะเดียวไปที่คริสเตียโน คริสเตียโนมงกลับมาให้เฟร็ดจับด้วย ขวานะครับ แล้วก็ ปาดด้วยซ้ายต่อโดยบอลไม่ตกพื้นไปให้กับบรูโน่ พอบรูโน่ ซึ่งจังหวะนี้เฟร็ด เล่นเนี่ยดึงตัวผู้เล่นแอตมาดริดไปสามคน แล้วกลายเป็นบรูโน่มีพื้นที่ว่างในตำแหน่งพื้นที่ตรงหมายเลขสิบเนี่ยครับ แล้วก็ก่อนที่จะจ่าย Killer Pass หรือ True Pass ไปให้เอลังกา ซึ่งเอลังกาใช้จังหวะกระโดดปล่อยบอลข้ามนะครับ ทำให้กองหลังเสียหลัก แล้วก็ปล่อยบอลไหลไปด้านไกล แล้วก็หลุดไปดวลกับแยนโอบักนะครับ แล้วก็เอลังกาก่อนที่จะปาดแล้วยิงเสียบเข้าเสาเข้าเสาสองไปอย่างสวยงามนะครับ จังหวะนี้เนี่ยไปดูภาพแบบ slow motion ได้เลยนะครับ ของผมลงไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาที่อ่าวันนี้ทาง ชุด ยู สิบแปด นะครับ ลงสนามพบกับทาง เลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นรายการบอลถ้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าใครจดจำกันได้ดี เอฟ เอ Youth ครับ คือ เป็นถ้วยที่ทาง รุ่นเดวิดเบคแฮม แกรี่เนวิล ไรอันกิกส์เคยคว้าได้ในปี เก้าสิบสอง แล้วเป็นเลยเป็นที่มาของชื่อรุ่น Class of เก้าสิบสอง นะครับ ก็คือการที่ทีมเด็กๆของ Academy ชุด เก้าสิบสอง ได้แชมป์ก็กลายเป็นแบรนด์ของเขามาตลอดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยยูไนเต็ดก็แทบจะไม่ได้แชมป์นี้อีกเลยมาได้อีกทีตอนรุ่นพอล ป็อกบา เจสซี่ลินการ์ด ลาเวล มอริสันตอนนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอย่างยาวนาน ทีนี้เนี่ยวันนี้ทางยูไนเต็ดหลังจากเอาชนะเอเวอร์ตันมาในรอบที่แล้วรอบนี้มาเจอกับเลสเตอร์นะครับ โดยที่พอเป็นรายการนี้ทางทีมชุด ยู สิบแปด จะได้ลงสนามในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยทีมชุดนี้เวลาทำการแข่งขันจะไปแข่งที่สนามซ้อมคาริงตัน แต่ว่าพอเป็นรายการถ้วยเนี่ย ก็จะได้มาลงในในในโอลด์แทรฟฟอร์ดแทนนะครับ เพราะว่าปกติอันนั้นจะเป็นบอลลีกของ ยู สิบแปด นะครับ โดยที่ สิบเอ็ด ตัวผู้ตัวจริงก็จะเป็นอ่า วิเทคเป็นโกนะครับ แล้วก็แบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นคูราโดและก็แซมเมอร์เล่นะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นเฟรดิกสันกับเบนเนตคู่กลางจะเป็นไมโนยืนคู่กับกอนะครับ โดยมีแฮนเซนยืนเป็นตัวรุก แล้วก็ปีกขวาวันนี้ใช้เป็นแซมเมเทอร์ แล้วก็ปีกซ้ายเป็นกานาโช แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็น ชารีแม็กนิวครับ โดยที่เปิดเกมมาเนี่ยจริงๆเลสเตอร์ออกสตาร์ทได้ดีแล้วก็เล่นได้เหนือกว่านะครับในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงแรกแล้วก็ขึ้นนำไปได้ก่อนนะครับทำให้ยูไนเต็ดตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก แล้วก็ ยังยกระดับเกมไม่ค่อยได้ แต่ว่ามาเป็นจังหวะที่เรียกฟรีคิกได้นะครับ ของดานิเอลกอร์นะครับหลุดเข้าไปไอเลี้ยงเข้าไปอยู่ตรงหน้ากรอบกะโหลก แล้วก็โดนทำฟาวล์เป็นฟรีคิกนะครับเป็นจังหวะนี้ แล้วก็เป็นอเลฮาโดกานาโชนะครับวิ่งมายิงนะครับลูกนี้ ยิงเต็มเต็มยิงไม่ได้ยิงข้ามกำแพงนะครับยิงหนีไปทางซ้าย ซึ่งเป็นด้านที่ทางผู้รักษาประตูเปิดมุมไว้ผมก็งงเหมือนกันโกมันเปิดมุมเสาซ้ายมือเนี่ยแต่ว่ากำแพงยืนขวามือแล้วมันก็ไปยืนฝั่งฝั่ง ฝั่งฝั่งทางกำแพงด้วยไม่รู้มันยืนแปลกๆครับทีนี้แกนาโชเห็นช่องก็ยิงเต็มๆนะครับเต็มแรงบอลพุ่งเข้าเสียบเสาซ้ายมือนี้เข้าไปเลยนะครับ เป็นประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็คู่แสบนะครับเจ้าแม็กนิวกับกานาโชก็ทีแรกเนี่ยทางเลสเตอร์ตอนยิงเข้าทำท่านี้ก่อนนะครับพอเราตีเสมอได้เนี่ยเจ้าคู่หูตัวแสบเนี่ย ก็ทำท่าเลียนแบบครับหลังจากตีเสมอ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกมครึ่งหลังลงมาเนี่ยก็สูสีนะครับ ผลัดกันแลกกันไปแลกกันมา แล้วก็ทำอะไรกันไม่ค่อยได้นะครับ ก็มีต่างมีโอกาสกันทั้งคู่ทางยูไนเต็ดมีโอกาสเยอะมากเหมือนกันนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นแม็กนิวไม่ว่าจะเป็นเมเทอร์ กานาโช ไมโนหลุดเข้าไปยิงกันหลายครั้งครับ แต่ไม่ผ่านโกลแล้วก็ยิงออกกันไปเองเยอะนะครับ ก็ทำเกมขึ้นมาคือครึ่งหลังยูไนเต็ดเล่นดีขึ้นกว่าครึ่งแรกก็บุกบุกเข้าใส่เลสเตอร์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเลสเตอร์ก็ดูแผ่วไปแต่ก็มีพยายามโต้โต้มาบ้าง จนเข้ามาถึงนาที แปดสิบแปด นะครับ เป็นจังหวะที่ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวไปหลายคนและถอดแฮนเซ่นถอดอ่า แซมเมเทอร์ออกไปนะครับ แล้วก็ไมโน่เลยขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะนาทีที่ แปดสิบแปด ที่ไมโน่เนี่ยได้บอลอยู่ตรงเนี้ยบริเวณออกเกือบเกือบเยื้องเยื้องกลับขวานะครับ เป็น half space อยู่ตรงพื้นที่ middle third กึ่ง final third เนี่ย แล้วก็ไมโน่เหลือบเห็นกานาโชครับ โยนโยนยาวลูกนี้ไปให้นะครับนะครับ มีกองหลังรอรออยู่นะครับ แล้วก็ ทาง กานาโชจับบอลลงนะครับ แล้วโดนประกบเข้ามาสองคน แล้วก็มีผู้รักษาประตูยืนรอปิดมุมอยู่นะครับ กานาโชไม่กลัวครับ เลี้ยงจี้เข้าไปนะครับ เลี้ยงจี้เข้าไปก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายเต็มๆนะครับ หักเข้าไปลูกนี้บอลพุ่งเสียบเสาสองเข้าไปเลยนะครับ กลายเป็นพลิกกลับมาแซงนำนาที แปดสิบแปด แล้วท้ายเกมแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ พอยิงได้ช่วงท้ายเกม ใกล้ๆจะจบเกมเนี่ยกานาโชหลังจากเบิ้ลไป เนี่ยนะครับ ลูกนี้ให้เห็นแบบชัดๆนะครับ เมื่อกี้ที่ไม่ชัดคือมันถ่ายมาจากผมเอามือถือถ่ายจากในทีวีที่ดูอยู่นะ อยู่นะครับ เนี่ยทางกานาโชยิงเต็มๆเนี่ยครับ ภาพแบบเห็นชัดๆเนี่ยประกบอยู่สองคนแล้วก็มีผู้รักษาประตูปิดมุมไม่ดีอีกแล้วนะครับ ยิงเสียบเสาสองด้วยเท้าซ้ายเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็มาร่วมเฮกันนะครับ แล้วก็ตามสูตรครับ พอ ยิงได้ก็ต้องมากอดกับคู่หูตัวแสบเหมือนเดิมครับ ชาลีแม็กนิวกับกานาโช แล้วก็สังเกตครับเหมือนเดิมจากนัดที่ยิงเอเวอร์ตันเลยครับ พอพอยิงเข้าช่วงท้ายเกมเนี่ย นาทีท้ายๆและกานาโชก็ถอดเสื้อนะครับ โชว์หุ่นอีกแล้วนะครับ เจ้าหนูกานาโชก็เท่ากับนัดนี้ยิงไปอีกสองนะครับ พาทีมเข้ารอบต่อไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับ แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับ โดยที่จบเกมไป สองหนึ่ง นะครับอันนี้ตอนยิงประตูแรกจะเป็นภาพนี้ แล้วก็เข้ารอบต่อไปนะครับ โดยที่ในเกมนี้ทางลาฟลังนิกเนี่ย ผู้จัดการทีมของชุดใหญ่ จริงๆเขาให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะบินไป แอตมาดริดแล้วนะครับ ผมผมได้เห็นบทสัมภาษณ์เขาในสายพวก Academy เขาจะมีบอกอยู่ว่าลาฟลังนิกเขาบอกว่าอ่ะส่งใจจะแบบตั้งใจว่าจะดูทีแรกบอกบอกว่าจะหาเวลาดู คู่ เอฟ เอ Youth Cup เพราะว่าพวกเขาคืออนาคตของพวกเราครับ แต่ว่าพอเอาจริงๆ คือไม่ใช่แค่ดูในในในจอนะครับ แกมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาดูด้วยเลยครับ แล้วก็เห็นตาเหม่งๆหนวดๆนี่นั่งข้างๆนี่ไหมครับ ที่นั่งอยู่ข้าง ราฟลังนิกเนี่ย ที่แรกผมก็เอ๊ะ ดูในตอนถ่ายทอดสดมันใครวะหน้าคุ้นๆ ปรากฏว่า มีการเปิดเผยครับว่าคนนี้คือพอมิเชลนั่นเองนะครับ พอมิเชล อีตาพอมิเชลนี่คือใคร ถ้าถ้าใครไม่คุ้นเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือพอมิเชลเนี่ยปัจจุบันคือเป็น Sporting Director ของโมนาโกนะครับ แล้วแล้วแกมานั่งกับราฟลังนิกทำไมเนี่ยทำให้ทุกคนตื่นเต้นไปหมด คือพอมิเชลเนี่ย เดิมเขาเคย ตอนนี้เขาทำงานอยู่กับโมนาโกก็จริง แต่เขาเคยอยู่สเปอร์ เคยอยู่เซาท์แฮมป์ตันนะครับ รวมถึงเคยไปทำงานที่ไลซิกด้วยนะครับ แล้วก็ ผลงานของเขาอะที่เคยคว้านักเตะนะ ก็มีเยอะแยะเลยครับ ตอนที่อยู่ อยู่ ท็อตแนมเนี่ยก็คว้ารู้สึกจะมีทั้งซอนเฮืองมินนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มีซอนเฮืองมิน มีเดเล่อัลลี่ป่ะ มีอันเดอร์เวเลลในยุคนั้นนะครับ ที่ที่เป็นคนไปคว้าตัวมา แล้วก็เห็นว่าตอนอยู่เซาท์แฮมป์ตันก็เป็นคนไปดึงมาจะดึงมาเน่มานะครับ แล้วก็ตอนอยู่ไลป์ซิกก็เป็นคนค้นพบติโมแวร์เนอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยแกมานั่งกับราฟลังนิกดู ยูไนเต็ดด้วยกันทำไมไม่ทำงานกับโมนาโกแล้วหรือ ก็มีมีความสงสัยกันว่าหรือว่ายูไนเต็ดที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะแต่งตั้งรองผู้อำนวยการนะครับ ที่มาช่วยงานจอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยในเรื่องของตลาดซื้อขาย หรือว่าลังนิกเรียกตัวมาครับ เราเดี๋ยวเราติดตามข่าวกันต่ออีกทีนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีข่าวเลยแต่ว่าพี่แกเล่นโผล่มานั่งข้างๆ แล้วมาดูทีมยูไนเต็ดด้วยกัน แกคงไม่ใช่ว่าแกคงไม่ใช่มาทำหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการโมนาโก แล้วจะมาซื้อเด็กเลสเตอร์หรือเด็กยูไนเต็ดนะครับ เพราะดูแล้วยังไม่ได้มีแววถึงจะขนาดไปเล่นให้โมนาโกได้ขนาดนั้น ก็อันนี้เดี๋ยวเราก็รอติดตามข่าวกันนะครับสำหรับวันนี้ เนื่องจากไม่มีชุดใหญ่ไม่ได้มีแข่ง ผมก็จะไม่ได้มีข่าวอะไรอื่นๆ พวกข่าว gossip ข่าวอะไรพวกนี้ผมดูแลไม่ได้มีน้ำหนักไม่ได้มีความสำคัญอะไรมาก ก็จะไม่ได้เอามารายงานนะครับ เพราะว่ามันสามารถหาอ่านได้ตามเพจอื่น หรือว่าทั่วข่าวทั่วๆไปอยู่แล้ว ก็ผมจะเอาข่าวเน้นๆตัวนี้มาให้นะครับ สุดท้ายก็วันนี้นะครับ คืนนี้คืนวันศุกร์นะครับ ก็จะมีโปรแกรมอีก แต่ว่าจะเป็น ทางชุด ยู ยี่สิบสาม ซึ่งจริงๆลงเตะตีสองนะครับ เพียงแต่ว่า ตา MUTV เนี่ยไม่รู้ทำไมไม่ถ่ายสดครับ ถ่ายเป็นถ่ายแห้งนะครับ ถ่ายแห้งตอนตีห้าก็คือหลังจบไปแล้วก็คือเป็นเทปนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างนี้ถ้ามันไม่ถ่ายสดก็ไม่ซีเรียสจะไม่ต้องตื่นมาดูก็ได้เราค่อยดูไฮไลท์หรือว่าดูดู full match หลังจากตอนเช้าก็ได้ครับ เพราะว่าตีสองไม่ถ่ายสดอยู่แล้ว ก็อันนี้ทาง ทางชุด ยู ยี่สิบสาม จะเจอดาร์บี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราต้อง จุดประเด็นน่าสนใจคือไม่รู้ว่าฮันนิบาลจะลงไปเล่นชุดนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าลงไปเล่นคืนวันศุกร์ดังวันเสาร์ก็น่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทางทีมชุดใหญ่ที่จะเจอวัตฟอร์ดนะครับ แต่ถ้าไม่มีชื่อในชุดนี้ก็อาจจะมีลุ้นลึกๆว่าอาจจะไปนั่งสำรองในนัดวัตฟอร์ดด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ